มาพี่น้อง มื้อนี้สาวอุบลสิพามากินตำซั่วลูกชิ้นนึ่งพี่น้อง จ้า ไปจ้า ไปแซ่บๆ นำสาวอุบลเด้อจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมช่องสาวอุบลคนเขมราฐจ้า
สวัสดีครับ เขยอุบลคนละเอียดครับผม
มื้อนี้สาวอุบลกับแฟนสิพามากินตำซั่วนึ่งลูกชิ้นพี่น้อง
ลูกชิ้นนึ่งพี่น้อง ตำซั่วลูกชิ้นนึ่ง
ผักแกล้มก็มีผักกาดกรอบ และก็ต้นอ่อนทานตะวันพี่น้อง
เนี่ยเขยอุบลมีอันนี้มาแกล้มนำ อีหยังก็เกี๊ยวเนาะ เกี๊ยวทอดพี่น้อง
ชิมก่อน
กรอบๆ
จังใดสาวอุบลก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตามและมาให้กำลังใจสาวอุบลคนเขมราฐ สาวอุบลก็ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณครับ
เด้อจ้า มาจ้า มาแซ่บนำสาวอุบลเด้อจ้า
มาพี่น้อง เซียนหม่องนั่งให้ดีก่อน แซ่บๆ นำกันครับ
กินบ่สุภาพจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ตักน้ำขึ้นมาหาดก่อน
กรอบดี เลยก่อนเด้อ
เอาเลย ใส่มือเด้อพี่น้อง
ใส่จานไม่ครับ
ค่ะ
ลูกชิ้นนึ่งพี่น้อง แซ่บ
เอามา
ไข่บักเขือเทศ บักเขือเทศราชินีนำพี่น้อง เห็นเบิดเด้อ <laughs> เต็มถาด
พูดได้ว่าสิกินเบิด
เกิดมันอืดไม่หรอก
แฟนสาวอุบลย่านแต่บ่อิ่มพี่น้อง เอาอีกใส่อีก เอาอีกอยู่
จนล้นถาด แซ่บแซ่บ กรอบกรอบ
กรอบ
อยากซดน้ำเด้อ
เอาเลย
น้ำแสบท้องแล้วพี่น้อง น้องมันเดือด
ฝนตกยำ
เก็บร้านขึ้นมาเลยพี่น้อง จักทุ่มแล้วตอนนี้
ฮะ
มัน2 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ2 หรือ 3หรือนะ
ตี 3เลยพี่น้อง
เที่ยวได้เก็บร้านแล้วพี่น้อง เขาบ่นว่าใส่มือพันเอาแล้ววะ แต่ว่าเคยบ่นบ่เคยถนัดพันใดเด้อพี่น้องเด้อ
ได้สองหมดแล้ว ย่อมาวิว
ให้สำบ่ขาดเลย
ลองใส่สอง
ให้สำเสร็จมันเหนียวดิน้ำบ่ขาดครับพี่น้อง เออก็ขาดอยู่ก็เอามาใส่เหนียวเนาะ
มา
เนาะพี่น้อง
กรอบ
มา ของแซ่บ
ครับแล้ว
ครับ
ของหมักแม่นบ่
ขึ้นมือ ไว้ตำซั่วซื่อๆ มา จักสิจังได อาวนเลยไปหาซื้อลูกชิ้นนึ่งมาใส่
บ่ได้หยังเองพี่น้อง
ลูกชิ้นรถเข็นเพิ่นขายอยู่ใกล้ๆกันนะพี่น้อง
เด้อ
หนึ่งซึ่งบักใหญ่หนึ่งเนาะ
ขายดีดี
ใส่ซึ่งหนึ่งแบบบ้านเฮานะพี่น้อง
ตำมันซึ่งไงค่ะ
เปิดซึ่งออกอายห้วยห้วยหอม
หอม
นี่วัตถุแบบบ่มีแต่แบบย่าง นี่แบบทอดกับแบบหนึ่งเนาะ ใส่สตอน้ำเลยพี่น้อง มันจังได
แซ่บ
หมุนติ้วจิ้ว ตัดให้นะ
ซอยกันพี่น้อง
ซอยกันทำมาหากิน
เป็นไง สาวอุบลอุ่นใจขนาดพี่น้อง หลายปานใดก็อุ่นใจ
อืม
<laughs> เออไปทำ
มันชอบน้ำนัวมันเลยพี่น้อง ถ้าบ่ว่าเด็ดเนี่ย เคยบนสดอีหลีเนี่ย
ก็ได้ ซื้อมาตั้งแต่ท่านไหนเบิดอยู่ เลย
นี่เหรอ อืม ปลา สินปลาเนาะ มันดอกแดง
เป็นออนใช่ไหมกับ โดนแล้วเนาะถึงไม่ได้กินเนาะ
แม่นแซ่บๆมันๆตะกี้สาววนกินดีดี พักหลังมาเอ๊ะคือบ่เห็นสั่งจักเที่ยเอาแต่คอดๆ
มันเป็นช่วงๆ หมกแล้วเลย ตำเผ็ดแน่เด้อพี่น้อง ขนาดกินข้าวพี่น้อง เช้าวันนี้เกิดอยากอยู่
กินหยังก็บ่สวงสาวอุบลว่า
อยากกินตำบักหุ่ง
ขายของกินนั่นกินนี่ก็มีแต่ว่ามื้อแลงกินตำซั่วเนาะมื้อแลงกินตำซั่วเนาะ ว่าบ่สวง กินอีหยังอิ่มปานใดมันก็บ่คือตำหุ่งเนาะ
มันเคยกินนะพี่น้อง
มันก็บ่แล้วตำหุ่งคือเก่าพี่น้อง
มันเคยกินเวลานี่ <laughs> ก็เลยแบบ เอาหยังมาใส่ตำส่วนนี้ฮะ เอาลูกชิ้นนั่นแหละ ผัก
ก้อนน้ำ
น้ำนัว
ม่วนแล้ว
เอามาผัก
เอาละพอแล้ว โอ้ย <laughs> คลิปบ่ขึ้น
นี่จะเครื่อง
เกินถาด เอาวันนี้ลูกชิ้นปลา
เอาเลย
<laughs>
<laughs> เอาให้
สะใจ แล้วแต่เครื่องเนาะ เครื่องมะเขือเทศหน่อยมะเขือเทศไง เครื่องมะเขือเทศราชินี แซ่บพี่น้อง กินน้ำก่อน สาวบนเล่มไปถา
เล่มกันไปน่ะ
มันที่พี่น้อง
งามนะ
น้ำนัวมัน น้ำนัว <laughs> ดิเหลือหน่วยหนึ่ง
เอาอีกรอบไหม
สมอยาก
สมอยากพี่น้อง จิ้มตำหงกับประกาศจิ้มหลายพี่น้องอย่ามันอิ่มก่อน
อยู่ส่วนกินยังไงพี่ต้องอดเอาอดเอาจะกินหลายแล้วแต่ไปกินเรื่องของ สิบ่ให้อ้วนได้จังไดเนาะพี่น้อง
อยากกินของหวานก็อดอ้าอดเอา
กินเลยจักหน่อยก็นอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มนอนตี 4 ตี 5ก็ตื่นไปตั้งร้านขายของ แล้วว่ากินเวลานี่ก็จักสิกินเวลาใดเนาะพี่น้องก็คือ อันเห็นเขยอุบลขึ้นมากินผู้เดียวกับสาวอุบลมากินผู้เดียวนั่นแหละคือขึ้นมากินยามกลางเว็นเนาะยามกลางเว็นยามบ่ายๆนะพี่น้องต้องมีผู้ใดผู้หนึ่งเฝ้าร้านแต่ว่ากันมากินคู่กันจังซี่คือ
ก็จบ
เก็บร้านขึ้นมา <laughs> ต้องมากิน2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่แหละพี่น้องจังสิได้คู่กัน แต่เห็นมากินผู้เดียวนั่นก็คือแม่นละคนหนึ่งเฝ้าร้าน <laughs> ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะบางเที่ยมันก็ยาก บางมื้อมันก็ยากเนาะพี่น้องเนาะ แต่มื้อใดนั่นก็จังซี่ล่ะคู่กัน <laughs> โอ้สาวอุบลก็สิแซ่บแฮงสะใจอีหลีนะ
สะใจดีพี่น้อง
เป็นจั่งใด
จ้ะ
เอาล่ะพี่น้องกะมื้อนี้กะพาพี่พาน้องมากินตำซั่วใส่ลูกชิ้นนึ่งพี่น้องตำซั่วใส่ลูกชิ้นนึ่ง แล้วก็มีอิหยังเกาะเกี๊ยวทอดมาแกล้มนำ แกล้มกับผักกับหยังจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะตำเผ็ดๆใส่เครื่องหลายๆเบิ่งทีละ <laughs> เหลือแต่เครื่องพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็ใส่มือใส่หยังกินคำใหญ่แน่เสียงดังมุ่มม่ามแน่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อ
คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวอุบลคนเขมราฐแหน่เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ